สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะจะพาไปแนะนำร้านอาหารดังในเชียงใหม่นะคะ ชื่อว่าร้านการินแอนด์ชอ Dining and Ice Cream House นะคะ ซึ่งทางร้านเนี่ยจะเป็นร้านที่ตั้งอยู่บนถนนเส้นกำแพงสายใหม่ใกล้แยกสันกลางนะคะ เป็นร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นไทยฝรั่งเศส แล้วที่สำคัญนะคะ จุดเด่นของทางร้านเนี่ยก็คือไอศครีมโฮมเมดนะคะ แล้วก็มีเบเกอรี่ที่ทางร้านทำขึ้นมาเองเป็น signature ของทางร้าน มาดูกันว่าภายในร้านจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แล้วก็อาหารจะรสชาติถูกปากแค่ไหนไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสี่คนก็อยู่กันที่ร้านอะไรนะคะ
การินแอนด์ชอค่ะ Dining and Ice Cream House นะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้พวกเราก็มารีวิวอาหารที่นี่กันค่ะหญิงนะคะ
นิวค่ะ
แนนค่ะ
ไมค์ เดี๋ยวกินไหม
ค่ะพิซซ่าพิซซ่าสุดจัด
ตามกล่องตรงนี้ค่ะ รวมสองหน้าได้นะคะ ราคา 320จ้ะ
ค่ะ เอาหน้าไหนบ้าง อันไหม
One, two, three, four.
แนน อุ๊ยมันไม่ขึ้นแล้วว่ะ
ใช่เพราะว่าเราปล่อยมันเย็น
ไม่สวยเลย
อันนี้แบบ
เป็นไงบ้างคะรสชาติอาหารคะ
อร่อยมากค่ะ รู้สึกว่าอาหารแต่ละอย่างอ่ะมันพรีเมียมมันมีคุณภาพมาก
โอ้โห เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ รู้สึกว่าแบบชอบตัวแป้งของพิซซ่าเพราะว่าแบบมันอร่อยแล้วก็เป็นแป้งบางที่แบบมันนุ่มอ่ะแล้วก็ชอบชอบ
พี่แนนชอบเมนูไหนเป็นพิเศษคะ
ชอบไอติมค่ะ อร่อยมากเลย
โอ้โห
ทานจนหมดนะคะตอนนี้อร่อยค่ะ
โอเค
เมนูที่ชอบที่สุดนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไส้กรอกเยอรมันค่ะแทนให้ดูเลยค่ะ ไม่เหลืออะไรเลย
หมดหมดแล้ว หมดเลยค่ะทุกคน
ไม่เหลืออะไร
ก็หมดเลย
เป็นไงกันบ้างคะหลังจากชมภาพบรรยากาศภายในร้านกันแล้วใช่ไหมคะต้องบอกว่าทางร้านเนี่ยตกแต่งร้านได้สวยงามเรียบหรูแล้วก็น่านั่งมากๆเลยค่ะและที่สำคัญนะคะรสชาติอาหารไม่ว่าจะเป็นไอศครีมเบเกอรี่นะคะรสชาติดีมากๆเลยนะคะท้ายสุดนะคะต้องขอขอบคุณทางร้าน Garden and Shore Dining and Ice Cream House นะคะที่อนุญาตให้พวกเราบันทึกภาพและวิดีโอในวันนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามชมจนจบคลิปนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะตามมานะคะร้านนี้นะคะเราจะใส่ที่อยู่หรือพิกัดไว้ใน description box ด้านล่างค่ะขอบคุณค่ะ